ในตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องเขตอภัยทานกับการจัดกิจกรรมเด็ก นะ แนวทางของวัดเรา ที่ต้องการให้ ลูกหลานในหมู่บ้านมามีส่วนร่วมในการดูแลวัด ทีนี้เราก็เห็นได้ชัดว่าวัดมีอุปสรรคหลายอย่างตามความเชื่อ ตามวิถีชีวิตที่เคยเป็นมาในยุคเก่าๆนะพอเราจะเอามาพูดมาคุยมาทำกิจกรรมกับเด็กสมัยใหม่ก็ติดปัญหาหลายอย่างเราก็เลยวางแนวทางจนกระทั่งแก้ปัญหาได้วันนี้ก็ถือโอกาสเอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังเรื่องเขตอภัยทานวัดบ้านของเรา นะ คำว่าเขตอภัยทานไม่ใช่ให้ท่านเอาหมาเอาแมวเอาปลาไหล เอานก เอาหนู เอาสิงสาราสัตว์มาปล่อยสะเดาะเคราะห์นะ ไม่ใช่ได้ให้เอาสัตว์มาปล่อยแต่คำว่าเขตอภัยทานนี่คือเขตคือสถานที่ทานคือการให้ อะแปลว่าไม่ภัยแปลว่ากลัวเขตอภัยทานคือสถานที่ให้ความไม่กลัวนั่นก็คือให้ความน่ารักให้ความปลอดภัยใครเข้ามาอยู่ก็ให้เขารู้สึกว่าเขาสุขกายสบายใจอยู่ได้ด้วยความปลอดโปร่งโล่งเบาสบายไม่รู้สึกว่ามีภัยมาเบียดเบียนเราก็เลยวางแนวทางไว้ แบบกว้างๆนี่คือ10ข้อเรื่องเขตอภัยทานวัดบ้านของเรา ไม่รับเลี้ยงแมวหมาเพราะกลัวว่าจะกัดเด็ก เขาทำความดีแค่เรื่องเล็กๆก็ให้ชื่นชมเขา ในวัดของเราห้ามด่าหรือหลอกว่าให้กลัวผี ไม่แจกรางวัลให้ฟรีเด็กวัดนี้ต้องทำงาน เด็กเขาถนัดคนละด้านให้ทำงานด้วยความสมัครใจ ฝึกมารยาทสมัยใหม่เข้าแถวเก็บขยะ ลดเลิกละอบายมุขสร้างความสุขด้วยการทำงาน ถือว่าวัดและบ้านเป็นสมบัติสถานของชุมชน การสร้างบุญกุศลไม่ต้องเน้นพิธีกรรม ย้ำให้นำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตจริง นี่คือสิ่งที่วัดของเราพยายามทำนะธรรมชาติของคนเรานั้นเนี่ยย่อมอยากเข้าสู่สังคมแห่งความสุข ด้วยเหตุนี้เราก็เลยจัดวัดให้เป็นพื้นที่เขตอภัยทานคือสถานที่น่ารักปราศจากการบังเบียดเดือดร้อนใจให้มีความปลอดภัยสำหรับคนที่เข้ามา เราก็เลยไม่พบปัญหาว่า เด็กจะกลัววัดนะอยู่ที่นี่ก็มีแทบจะได้จ้างกลับคือมาแล้วไม่อยากจะกลับบ้านนะมาขอให้พระสอนหนังสือบ้างมาขอให้พระพาทำงานบ้าง มีแต่อยากมาเรียนที่วัดแต่ว่ากำลังของเราก็มีไม่พอนะเราจัดได้แค่กิจกรรมเล็กๆน้อยๆไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่เป็นระบบได้ก็เลยเรียกว่าให้เป็นการศึกษาตามอัธยาศัยนะ แบบประเมินก็ไม่มีเอกสารใดๆอาศัยความจริงใจการอยู่ร่วมกันเป็นหลักเป็นเกณฑ์ทีนี้ทั้ง10ข้อนี่ก็ประมวลออกมาสรุปสั้นๆเป็น3ข้อนั่นก็คือ ไม่ข่มขู่ด้วยเรื่องผี ไม่มีการด่าหางานให้ทำนะ ไม่ขู่ด้วยผีไม่มีการด่าหางานให้ทำ3ข้อนี้ก็จะย้ำกับญาติโยมผู้ใหญ่ที่เป็นชาวบ้านมาทำบุญทำทานที่วัดทุกวัน เพื่อให้เข้ากับลูกหลานได้นะ เมื่อวัดเป็นเขตอภัยทานผู้ที่เข้ามาในวัดเนี่ยก็ต้องเป็นอภัยชนคือบุคคลที่ไม่อันตราย นะเป็นบุคคลที่น่าไว้ใจลูกหลานอยู่ด้วยแล้วเขาก็อบอุ่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวทางหลักๆก็คือไม่ข่มขู่ด้วยผีไม่มีการด่าหางานให้ทำ ไม่ข่มขู่ด้วยผีอันนี้คือมันเป็นความเชื่อที่ติดฝังลึกกันมานานว่าวัดเป็นสถานที่อยู่ของพระและก็ผีแต่ที่นี่วัดเราเนี่ยก็อยากให้วัดเป็นที่อยู่ของพระมากกว่าผี คือถ้าไปพูดเรื่องผีเนี่ย เด็กเขาอาจจะกลัวเขาอาจจะเชื่อฟังแต่มันยังไม่ได้ข้อคิดที่ลึกซึ้งมันยังไม่ได้ปรับปรุงนิสัยเขาเขาอาจจะกลัวแค่ชั่วคราวแต่ว่ากับเด็กสมัยใหม่เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะการข่มขู่เรื่องคารมการข่มขู่เรื่อง ว่าผีจะหักคออะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้นะเราต้องอธิบายด้วยเหตุผลสมัยใหม่อย่างเช่นว่าถ้าเราเห็น เด็กเขาขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าปั่นจักรยานเข้าไปในลานโบสถ์ทีนี้เราไม่ชอบเราเห็นว่ามันเสียงดังมันวุ่นวายนะเราไม่ต้องไป ข่มขู่เขาบอกว่าผีจะหักคอ อันนี้มันไม่ได้เด็กเขาอาจจะถามด้วยซ้ำว่าแล้วผีมันอยู่ไหนขับมอเตอร์ไซค์ไปในโบสถ์หลายครั้งไม่เห็นว่าผีมันจะมาหักคอใช่ไหม เราก็อธิบายเขาฟังตามตรงเลยบอกว่าเนี่ย ต้องขับรถ มอเตอร์ไซค์หรือว่าปั่นจักรยานไปตามถนนหนทางจอดในที่ที่เขาจัดไว้ให้จอด ไม่ควรขับขี่ขึ้นไปบนลานอุโบสถบนลานโบสถ์เพราะมันทำให้ลานโบสถ์นั้นเปื้อนสกปรก ทำให้กระเบื้องให้พื้นมันผุพังเร็วนะเนี่ยเราอธิบายแบบนี้มันเห็นชัดเจนทีนี้ถ้าอยากให้ได้ผลกว่านั้นนะเราก็ต้องให้เขารับรู้ผลของการกระทำด้วยนั่นก็คือเด็กคนไหนปั่นจักรยานขึ้นไปเด็กคนไหนขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปพอมันมีรอยดินมีสิ่งสกปรกติดอยู่บนนั้นก็ให้เด็กคนนั้นแหละเป็นคนไปทำความสะอาดเขาจะได้รู้ผลของการกระทำว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเราอธิบายแบบนี้ก็ใช้ได้นะสมมติว่า เด็กนี่ขึ้นไป วิ่งเล่นบนเตียง บ้านเรานี่เรียกอาสน์สงฆ์ใช่ไหมโดยทั่วไปเขาก็จะห้ามบอกว่าห้ามโยมขึ้นอาสน์สงฆ์แต่ที่วัดเราไม่ห้ามนะขอแต่ว่าให้รู้จักเวลาไม่มีพระอยู่เราไปทำความสะอาดเราก็ขึ้นไปได้บนอาสน์สงฆ์ไม่มีอะไรในโบสถ์เนี่ยเราขึ้นได้แม้กระทั่งแท่นพระพุทธรูปเนี่ยเด็กเขาก็ปีนขึ้นทำความสะอาดประจำไม่ว่าโยมผู้หญิงผู้ชายเราขึ้นได้หมดนะที่นี่ไม่ห้าม คือขอแต่มีกาลเทศะมีเวลาที่เหมาะสมก็อย่างเช่นพระกำลังนั่งฉันข้าวอยู่นี่ไปปีนข้ามหัวพระไปอันนี้มันเป็นเรื่องกาลเทศะมันไม่ใช่เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้เป็นเรื่องการให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กไปวิ่งเล่น เราไม่ใช่ไปอธิบายบอกว่าเนี่ยอย่าไปวิ่งเล่นนะเดี๋ยวผีหักขานะ อันนี้มันไม่ได้สำหรับลูกหลานสมัยใหม่ก็อธิบายเขาฟังไปเลยบอกว่าเนี่ยอย่าไปวิ่งเล่นบนเตียงนะเดี๋ยวเตียงมันจะขาหักเดี๋ยวเตียงมันจะพัง แล้วมันก็เสียงดังรบกวนคนอื่นนะแล้วก็อธิบายไปแบบนี้นะฝึกมารยาทฝึกความเกรงใจอะไรให้เขาเขาก็เข้าใจได้ไม่จำเป็นต้องไปข่มขู่เรื่องผีนะทีนี้ ไม่มีการด่าอันนี้เนี่ยเป็นสาระสำคัญนั่นก็คือ ถ้า วัดโดยทั่วไปนะถ้าพระ ไม่ได้ เต็มใจไม่ได้สมัครใจที่จะรับเด็กเข้าไปทำกิจกรรมเราก็อย่าพาเด็กไปนะอันนี้ต้องเข้าใจนะว่าพระแต่ละรูปวัดแต่ละวัด มัน ชอบคนละแบบพระอยู่ บางแห่งท่านก็อยากอยู่สงบไม่อยากให้คนรบกวนเราก็ไม่ควรพาเด็กพาอะไรไปรบกวนท่านนะ ไอ้วัดบางแห่งเขาก็สร้างมาสำหรับเป็นที่ท่องเที่ยวบางแห่งเขาก็สร้างมาเพื่อเป็นโรงเรียนบางแห่งเขาก็สร้างมาเพื่อฝึกกรรมฐานเราก็ต้องดูว่าสถานที่มันเหมาะจะพาลูกหลานไปไหมเอาคือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปจับเด็ก20 30 คนหรือ100 คนให้ไปนั่งนิ่งอยู่เป็นชั่วโมงอะไรแบบนี้ซึ่งอาตมาไม่เห็นด้วยนะวัดของเราเนี่ยเน้นให้เด็กอยู่กันด้วยความผ่อนคลายสบายใจนะเราไม่ได้เคร่งครัดอะไรแบบว่าต้องนั่งนิ่งต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวตลอดเวลาเราเน้นพูดคุยเจรจาสอนผ่านการทำงานมากกว่าอันนี้เป็นวิถีของเรา นะ ทีนี้ ในแง่วัดของเราอยู่ในช่วงที่ยังเปิดรับเด็กให้ทำกิจกรรม เรา ต้องระมัดระวังอันหนึ่งก็คืออย่าไปด่าเด็กนะอย่าไปตำหนิเขาโดยที่ไม่มีเหตุผลนะเราจะโกรธขนาดไหนเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องขนาดไหนเนี่ยเราก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจนะอธิบายทุกอย่างด้วยเหตุผลนะอย่าไปด่า เราต้อง เข้าใจนะว่าการทำกิจกรรมกับเด็กนี่ไม่ใช่ว่าเราจะหวังผลให้มันดีงามภายในวันนี้ภายในเดี๋ยวนี้นะแต่เราทำเพื่อเพาะเชื้อบุญกุศลให้มันอยู่ในจิตใจของลูกหลานเราหวังว่าในอนาคตการลูกหลานเหล่านี้จะเป็นผู้ดูแลวัดวาศาสนาของพวกเราเป็นผู้ดูแลชุมชนของเราต่อไป เราจำเป็นจะต้องสร้างภาพจำที่ดีงามให้อีก 20-30 ปีข้างหน้าให้เขานึกได้ว่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์รุ่นนั้นเนี่ยพาเราดูแลรักษาวัดวาศาสนามาแบบนี้นะพาเราไปวัดไปวาไหว้พระทำบุญพัฒนาวัดพัฒนาชุมชนคือให้เขาได้รับความอบอุ่นนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปด่านะมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจานะค่อยแนะนำสั่งสอนอันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความ และที่สำคัญหางานให้ทำนะ วิธีต่อต้านอบายมุขก็คือสร้างความสุขให้เขาอยู่กับงาน วิธีต่อต้านสิ่งเสพติดนั่นก็คือหางานในชีวิตให้เขาทำ นะส่วนใหญ่เราจะไปอธิบายโทษของสิ่งเสพติดโทษของอบายมุขแต่เราไม่เคยคิดว่าเอาแล้วจะให้เด็กทำอะไรก็เหมือนที่เราบ่นทุกวันนี้ว่าเด็กติดโทรศัพท์เด็กติดเกมเด็กไม่ยอมทำงานแต่เราเคยวางแผนจริงจังไหมว่าแต่ละวันจะให้ลูกหลานทำอะไรนะซึ่งที่วัดเนี่ยก็ เราทำไม่ได้เต็มที่นะกำลังเรามีไม่เยอะแต่เราก็พยายามทำนั่นก็คือ หากิจกรรมให้ทำนะ ทุกคนมานี่จะไม่มีตกงาน เราไม่สนใจว่าลูกหลานจบอะไรมานะอยู่ชั้นป.ไหนอะไรเราไม่ถามหาวุฒิการศึกษาทุกคนที่มาจะไม่มีตกงานเราจะเตรียมงานไว้ให้ตามวัยตามอายุอย่างเช่น ลูกเล็กเด็กแดงนะที่ ยังเพิ่งหัดเดินหัดวิ่งมาถึงเนี่ยเราก็ให้ทำงานเบาๆนะเราก็พาเก็บใบไม้นะพอโตขึ้นมาหน่อยจับไม้กวาดได้เราก็ให้กวาดนะ ไล่ขึ้นมาจนถึงชั้นประถมก็สามารถ ปัดกวาดเช็ดถู ตู้โต๊ะเตียงอะไรได้ที่พอไล่ขึ้นมาเนี่ยรุ่นใหญ่มาหน่อยก็ระดับมัธยมก็ทำงานหนักขึ้นได้นะตัดกิ่งไม้บ้างขนใบไม้บ้างเข็นรถบ้าง ขุดดินบ้างไล่ไปถึงรุ่นพี่ที่เป็นเยาวชนก็จะทำงานไปตามอายุนะอันนี้เราพูดถึงเด็กว่า พอเขาทำงานเสร็จแต่ละชิ้นเนี่ยเราต้องชื่นชมเขาเราต้องให้กำลังใจเขาเราเอาคำว่าบุญนี่แหละไปขายนะแต่เราไม่ได้ขายเอาเงินนะ <laughs> เราขายเอาคนนะขายเอากำลังใจคือคำว่าบุญมันเป็นคำติดปากของคนไทยอยู่แล้วนะ เราอย่าไปชวนเด็กว่าทำงานเราต้องชวนเด็กว่าเนี่ยพาทำบุญนะบุญอยู่ที่ไหนบุญอยู่ที่การเก็บใบไม้บุญอยู่ที่การปัดกวาดเช็ดถูศาลาอาคารสถานที่คือเขาทำความดีอะไรเราก็ใช้คำว่าบุญเนี่ยเป็นคำให้กำลังใจเขา การทำงานคือการทำบุญนะงานที่มันสร้างสรรค์นั่นแหละคืองานที่เป็นบุญนะทีนี้เราก็ลองนึกดูว่าคนที่โชคดีนี่คือคนที่มีงานทำส่วนคนที่มีโชคเลิศล้ำคือคนที่ได้ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะมาทำงานที่นี่ได้ทั้งพัฒนาวัดและพัฒนาชุมชนของเรานะเราอย่าลืมว่า ต่อให้เราสร้างอาคารสถานที่สวยงามไม่มากมายขนาดไหนถ้าเราไม่มีลูกหลานในชุมชนมาสืบต่อเนี่ยอีก20ปี30ปีข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไว้เนี่ยมันก็ไม่เหลือร่องรอยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีบังคับแต่เราใช้วิธีให้เขามีส่วนร่วมในการพัฒนาวัดการที่จะทำให้เขาเห็นคุณค่าวัดนั้นมันทำไม่ได้โดยการนั่งสอนนะ ไม่ใช่ว่าไปจับเด็กมานั่งรับโอวาทแล้วมันจะดีขึ้น มันไม่ได้หรอกนะอันนั้นนะ อาจารย์ไปสอนให้อาตมาไปสอนให้เฉพาะเวลา หน่วยงานต่างๆเขาจัดอบรมแบบชั่วครั้งชั่วคราววันหนึ่ง2 วันแบบเป็นค่ายเข้ากิจกรรมแต่ของเราเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตนะไม่ใช่จะไปจับเด็กมานั่งรับโอวาทแล้วมันจะดีขึ้นมันไม่ใช่เราต้องสอนเขาผ่านกิจกรรมอยากสอนเรื่องความอดทนพาทำงานเลยเราจะได้รู้ว่าอดทนแบบไหน ไปไกลๆตู้เย็นไปไกลๆกุฏิพาทำงานอยู่นั่นดูซิ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาหิวน้ำเนี่ยเขาจะแก้ปัญหายังไงเขาจะต่อสู้ยังไงเนี่ยเห็นไหมนี่วิธีฝึกความอดทนฝึกความเสียสละ เราก็จะได้เห็นเลยเวลาทำงานคนไหนมีนิสัยใจคอยังไงเอาเปรียบคนอื่นหรือเปล่ามีความเสียสละเพียงพอไหม เราก็จะได้อาศัยเขานี่แหละนะดูแลวัดวาศาสนาดูแลบ้านเมืองดูแลชุมชนของเราต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีนี้มันง่ายมันได้ผลนะนั่นคือทุกคนให้เอาคำว่าบุญเนี่ย ไปผสมอยู่ในการทำงานให้ตัวการทำงานที่มันสร้างสรรค์นั้นเป็นบุญลูกหลานเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้ทำบุญตลอดเวลาเขาก็มีความสุขกับการทำงานเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นอยู่บ้านนะ เราใช้เขาล้างถ้วยล้างจานเขาก็ไม่อยากล้าง เขามีแต่มาบอกอาจารย์ว่าพ่อแม่บ่นไปโรงเรียนเขาก็เจอครูบ่นแบบนี้เนี่ยเด็กก็เบื่อหน่ายก็มาขอให้ที่วัดนี่เปิดสอนอยากมาเรียนที่วัดแต่ว่าอันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะเราไม่มีกำลังที่จะพอทำขนาดนั้นแล้วก็ ตัวอาตมาภาพเองไม่มีแนวคิดที่จะสอนเป็นระบบนะ การประเมินผลการทดสอบของเรานี่อยู่ในวิถีชีวิตจริงเราเน้นอยู่กับกลุ่มเล็กๆของเราในชุมชนของเรา เมื่อเด็กเขา มาอยู่รวมกันที่วัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขี้เกียจนะ เราไม่ได้ห้ามเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ห้ามเล่นมือถือแต่ว่าเราหากิจกรรมให้เขาทำเวลาเขาว่างเขาก็จะเล่นฟุตบอลตะกร้อเล่นหมากเก็บเล่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเล่นซ่อนหาอะไรไปอาตมาก็มีความสุขนะบางทีก็เห็นเพื่อนเห็นพี่ระดับปวชปวสบ้างมัธยมบ้างมาเล่นซ่อนหากับเด็กอะไรแบบนี้คือเขามีความสุขของเขาส่วนเวลาเขาทำงานเสร็จเขาจะเล่นมือถือบ้างเล่นเกมเล่นโทรศัพท์อันนี้เราก็ไม่ว่าขอให้จัดสรรเวลาให้รับผิดชอบงาน นะอันนี้เนี่ยสำคัญมากนะพอเขามาอยู่รวมกันเนี่ยพองานมันสนุกใช่ไหมล้างถ้วยล้างจานก็ไม่น่าเบื่อเหมือนอยู่บ้านนะเขาก็ทำได้เต็มที่นะเรามีหน้าที่แค่แนะนำว่าทำยังไงให้มันสะอาดที่สุดแค่นั้นเอง ถ้าอยู่บ้านเนี่ยพ่อแม่ใช้ไปซื้อน้ำปลาซื้อผงชูรส ขนาดอยู่ใกล้ๆร้านค้าเนี่ยมันยังไม่ยอมเดินไปเห็นไหมก็จะ บิดมอเตอร์ไซค์แง้นๆไปแล้วนะปั่นจักรยานไปบ้างขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้าง คือ แม้กระทั่งใกล้ๆเขาก็ไม่อยากไปเพราะมันไม่รู้สึกสนุกมันรู้สึกเหมือนถูกใช้ใช่ไหมถูกบังคับแต่พอมาอยู่วัดเนี่ยเด็กตัวเล็กๆเอง โอ้มีแต่มาขอให้พระอาจารย์เนี่ยพาไปเก็บขยะพาไปทำงานในหมู่บ้านตามถนนหนทางอาจารย์มีความสุขมากกับการที่เจอเด็กแต่ละวันแล้วลูกหลานก็ถามว่าวันนี้มีอะไรให้ทำบ้างไหม พอมันเป็นแบบนี้เนี่ย ก็มาสังเกตดู จากอยู่บ้านเนี่ยแค่ไปซื้อของให้แม่เนี่ยยังต้อง ขับมอเตอร์ไซค์ไปยังต้องปั่นจักรยานไปร้านค้าทั้งที่มันอยู่ใกล้ๆนะแค่100 เมตรอะไรแต่เนี่ยไปเก็บขยะ ตั้งความยาวความไกลตั้งเป็น1 กิโลเมตร2 กิโลเมตรบางทีน่วนไปถึงสะพานต่างหมู่บ้านนะสะพานข้ามแม่น้ำของเราเนี่ย เด็กเขาก็วิ่งไปเขาก็เดินไปเก็บขยะ เขาก็ลืมเลย1 ชั่วโมงที่เดินไปเก็บขยะเนี่ยมันแป๊บเดียวเพราะว่ามันทำด้วยความสนุกเพราะฉะนั้นนี่ กิจกรรมรวมกลุ่มนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งปัจจุบันเนี่ยขนาดชุมชนของเรานะเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านน้อยๆเนี่ย80 กว่าหลังคาเอง เราก็ยัง แยกกันไปเรียนนะตั้ง5 6 สถานศึกษานะ5 แห่ง6 แห่งก็คือเด็กเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอกัน ถ้าไม่ได้มาวัดนะอันนี้มันก็มีข้อดี คือการมีวัดเป็นศูนย์รวมมันก็ทำให้เด็กแต่ละโรงเรียนเนี่ยเวลาวันหยุดก็มาเจอกันเพราะตอนนี้เด็กไม่ได้เรียนเฉพาะโรงเรียนประจำหมู่บ้านลูกหลานไปเรียนไกลบางคนก็ไม่ได้ทันใส่บาตรนะก็ไปตั้งแต่เช้าๆเพราะว่ารถเขาไปรับหลายหมู่บ้านเขามาบ้านของเราก่อน ออกจากบ้านตั้งแต่ก่อน6 โมงก่อนพระบิณฑบาตกว่าจะกลับมาเนี่ยก็5 โมงเกือบค่ำก็มีก็ทำให้เด็กกลุ่มนี้ไม่ได้มาวัดเนี่ยก็ส่วนเด็กที่มาถึงเร็วเลิกโรงเรียนเร็วเนี่ยเขาก็จะมาวัดกันเป็นปกติ พอเสาร์อาทิตย์ก็ทำให้เด็กแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีโอกาสมารวมกันก็ได้ทำงานสร้างสรรค์ทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของเราก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะนั่นก็ คือให้ยึดหลัก3ข้อไว้ว่า นะ ไม่ขู่ด้วยผีไม่มีการด่า หางานให้ทำนะไม่ขู่ด้วยผีไม่มีการด่าหางานให้ทำ ก็ หวังว่าสิ่งที่เล่ามาเนี่ยจะเป็นข้อคิดสะกิดใจให้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเอาไปอภิปรายกันต่อนะมีความเห็นมีความคิดยังไงเราก็คอมเมนต์มาเราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่หยุดอยู่แค่นี้มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องรับฟังข้อมูลหลายๆด้านเพื่อทำการพัฒนางานของเรา